เกาะไทรทันนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้กลายเป็นพื้นที่ความขัดแย้งล่าสุดนะครับเมื่อภาพถ่ายดาวเทียมเกาะแห่งนี้แสดงให้เห็นความพยายามขยายกำลังทหารของจีนบนเกาะดังกล่าวซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ที่หลายประเทศกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์กันนั่นเองนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อเดือนสิงหาคมของบริษัท Planet Labs พี บี ซี แสดงให้เห็นส่วนที่ดูคล้ายถนนและทางขึ้นขึ้นลงเครื่องบินทางฝั่งตะวันออกของเกาะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับทั้งจีนเวียดนามและไต้หวันกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะพาราเซลนะครับรวมทั้งหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่อยู่ติดกันโดยหลายปีมานี้จีนก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆบนหมู่เกาะพาราเซลท่ามกลางเสียงประท้วงของนานาประเทศนะครับที่ผ่านมาจีนส่งเครื่องบินรบไปประจำการรวมทั้งติดตั้งระบบเรดาร์และขีปนาวุธบนเกาะวูดี้ซึ่งเป็นฐานที่มั่นหลักของจีนในหมู่เกาะพาราเซลนอกจากนี้ยังขยายสิ่งก่อสร้างทางทหารบนเกาะมันนี่เกาะแพทเทิลเกาะดันแคนรวมทั้งเกาะไทรทันที่อยู่ในบริเวณเดียวกันด้วยนะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณนพรัตน์บอกว่าจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเชื่อว่าโครงสร้างบนเกาะไทรทันนั้นคือทางขึ้นลงเครื่องบินและมีธงชาติจีนติดอยู่ด้วยนะครับตามวิดีโอที่เห็นเนี่ยนะฮะก็เป็น
ครับ ครับ
คล้ายๆกับส่วนที่ดูเป็นแนวคล้ายๆถนนนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับ ทางขึ้นลงเครื่องบินด้วยขณะที่บรินบริลคอลเล่นะครับผู้เชี่ยวชาญแห่ง ยู อาร์ เอส เอ Space เชื่อว่าโครงสร้างนั้นอาจจะเป็นแนวทำนบแนวทำนบกันคลื่นและน้ำทะเลนะครับเนื่องจากคลื่นที่เกาะแห่งนี้อาจมีความสูงถึงสี่ฟุต
ครับ
นอกจากนี้ยังเชื่อว่ากำลังมีการก่อสร้างทำนบลักษณะเดียวกันเพิ่มด้วย นักวิเคราะห์บางคนเชื่อนะครับว่าโครงสร้างนั้นไม่ว่าจะเป็นถนนไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นลงเครื่องบินหรือทำนบ ล้วนชี้ให้เห็นนะครับว่าจีนอาจกำลังสร้างฐานที่มั่นสำหรับทหารที่จะไปประจำการที่นั่นในระยะยาวนะครับหรืออาจจะใช้เกาะไทรทันเป็นจุดเติมเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินจีนที่ไปปฏิบัติการอยู่ในทะเลจีนใต้ ทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับแถลงคัดค้านการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเหนือหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้และขอให้จีนปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามก็แถลงเช่นกันนะครับว่ากิจกรรมทุกอย่างที่กระทำบนเกาะพาราเซลโดยไม่ได้รับความอนุญาตจากเวียดนามนั้นถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของเวียดนามนะครับขณะที่โจหยูลินอาจารย์คณะ การทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยทำกังในไต้หวันบอกนะครับว่าเวียดนามซึ่งอยู่ห่างจากเกาะไทรทันแห่งนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกำลังตกเป็นเป้าหมายของจีนนะครับเพราะกองทัพจีนสามารถตรวจสอบกิจกรรมทางทหารของเวียดนามได้จากการตั้งฐานบนเกาะที่ว่านี้นั่นเองนะครับ
ครับ